Honda Sonic เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี คลัตช์มือ กับความล้ำสมัย สไตล์สปอร์ตพันธุ์แท้ ตอบสนองความเร้าใจทุกลีลาการขับขี่ เพื่อให้เข้าใจรายละเอียดส่วนประกอบต่างๆของ Honda Sonic ให้ดียิ่งขึ้น มาศึกษาขั้นตอนในการถอดประกอบ Honda Sonic กันอย่างละเอียดนะครับ เริ่มจากการถอดเครื่องยนต์ออกจากตัวถัง ตั้งรถจักรยานยนต์ด้วยขาตั้งกลางบนพื้นราบ ถ่ายน้ำมันเครื่อง รอน้ำมันไหลออกจนหมด แล้วขันโบ๊ทถ่ายน้ำมันเครื่อง และก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องกลับคืนพอหลวม ถ่ายน้ำยาหล่อเย็น ถอดท่อไอเสียออกอย่างระมัดระวัง ถอดเครื่องยนต์ออกจากตัวถัง วางเครื่องยนต์บนไม้ผ่าเครื่อง ขั้นตอนการถอดเครื่องยนต์ ถอดหัวเทียนออกจากเครื่องยนต์ ถอดฝาครอบลิ้นกันกลับ ระบบเติมอากาศบำบัดไอเสีย ถอดลิ้นกันกลับ ถอดฝาครอบฝาสูบ ใช้ไขควงแบนด้ามแดง ถอดฝาปิดช่องดูมาร์กที่ล้อแม่เหล็ก และช่องหมุนเพลาข้อเหวี่ยง ระวังอย่าให้ฝาปิดเสียหาย ค่อยๆหมุนเพลาข้อเหวี่ยงในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา จนเครื่องยนต์อยู่ในจังหวะอัดสุด จังหวะอัดสุด คือม้าขีดที่เฟืองโซ่ราวลิ้น ขนานกับแนวขอบของฝาสูบ และอยู่ด้านล่างของโบยึดเฟืองทั้งสองตัว และมาร์กตัวทีที่ล้อแม่เหล็กตรง ถอดตัวปรับตั้งความตึงโซ่ ใช้เครื่องมือพิเศษเสียบเข้าไปตรงกลางแล้วค่อยๆหมุนเครื่องมือในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเข้าไปจนสุดแล้วกดเครื่องมือลงล็อก ใช้ตัวทีเบอร์แปดถอดโบยึดตัวปรับตั้งความตึงโซ่ออก ถอดตัวปรับตั้งความตึงโซ่และประเก็นออก ถอดเฟืองโซ่ราวลิ้น คลายโบยึดฝาสูบเบอร์สิบทั้งสองตัวออกทีละเศษหนึ่งส่วนสี่เกลียวจนหลวม ถอดโบยึดฝาสูบเบอร์สิบออก คลายน็อตยึดฝาสูบเบอร์สิบสองทั้งสี่ตัวออกทีละเศษหนึ่งส่วนสี่เกลียวในแนวทะแยงจนหลวม คลายโบยึดแกนกระเดื่องวาล์วให้หลวม ถอดน็อตยึดฝาสูบเบอร์สิบสองออก ถอดขายึดเพลาลูกเบี้ยวและปลอกสลัก ถอดฝาสูบ ถอดปลอกตัวนำกลไกลดกำลังอัด ถอดสปริงตัวนำกลไกลดกำลังอัด ถอดฝาสูบแล้ววางตะแคงไว้ห้ามเอาด้านหน้าแปลนลงกับพื้นถอดประเก็นฝาสูบ ถอดสะพานโซ่ราวลิ้น ถอดปลอกสลัก ถอดเสื้อสูบและลูกสูบ ถอดเสื้อสูบแล้ววางตะแคงไว้ ถอดปลอกสลัก ใช้ผ้าสะอาดปิดห้องเครื่องยนต์เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมหล่นเข้าไปในเครื่องยนต์ ใช้คีมปลายแหลมถอดคลิปล็อกสลักลูกสูบออก เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับลูกสูบให้ใช้ตัว ที เบอร์แปดดันสลักลูกสูบออกมา ถอดลูกสูบ ถอดแหวนลูกสูบห้ามเวียนแหวนออกโดยทางแหวนลูกสูบแต่ละอันแล้วยกด้านตรงข้ามกับปากแหวนขึ้นข้อควรระวัง ไม่ควรทางปากแหวนมากจนเกินไปเพราะแหวนลูกสูบอาจเสียหายได้การถอดแยกชิ้นส่วนฝาสูบ ถอดโบยึดแกนกระเดื่องวาล์ว ถอดกระเดื่องวาล์วโดยใช้ไขควงแฉกเล็กดันแกนกระเดื่องออกมา ถอดคลิปล็อกเพลาลูกเบี้ยว ถอดเพลาลูกเบี้ยวออกจากขายึดเพลาลูกเบี้ยว ถอดวาล์วโดยใช้เครื่องมือกดสปริงวาล์ว ขณะถอดวาล์วไม่ควรกดสปริงวาล์วลึกจนเกินไปเพราะจะทำให้สปริงล้า ถอดซีลก้านวาล์ว ถอดแหวนรองสปริงวาล์วตัวล่าง ถอดชิ้นส่วนด้านคลัตช์ คลายโบลต์เบอร์แปดยึดฝาครอบคลัตช์โดยถอดในแนวทะแยงตัวละเศษหนึ่งส่วนสี่เกลียวแล้วถอดออก ถอดประเก็นและปลอกสลักสองตัว ถอดปั๊มน้ำมันหล่อลื่น ถอดปลอกสลักสองตัว ถอดลูกปืนยกคลัตช์ ยึดเฟืองขับขั้นต้นและเฟืองขับด้วยตัวล็อกเฟือง ถอดน็อตล็อกเรือนคลัตช์ตัวกลาง ถอดน็อตล็อกเฟืองขับขั้นต้นและแหวนรอง ถอดชุดคลัตช์ ถอดปลอกรองเรือนคลัตช์ตัวนอกและแหวนรองออกจากเพลาขับ ถอดเฟืองขับขั้นต้นถอดลิ่มเฟืองขับขั้นต้น ถอดแหวนรอง ปลดสปริงรั้งกลับออกจากเรือนเครื่องยนต์ ถอดแผ่นบังคับแกนสตาร์ท ถอดชุดสตาร์ททั้งชุด ถอดโบยึดขาบังคับเกียร์ แหวนรองและสปริงรั้งกลับ ถอดแขนเปลี่ยนเกียร์ ถอดโบแหวนกันรุนและแผ่นล็อกตำแหน่งเกียร์ ถอดสลักสองตัวออกจากกระปุกเกียร์ ถอดแยกแผ่นคลัตช์ ยึดเรือนคลัตช์ด้วยตัวจับล้อแม่เหล็ก ค่อยๆคลายโบยึดแผ่นยกคลัตช์ออกพร้อมกัน ถอดแผ่นกดคลัตช์ ถอดแผ่นผ้าคลัตช์และแผ่นเหล็กคลัตช์ทีละแผ่น ถอดจัดเดอร์สปริง ถอดแหวนรองผ้าคลัตช์ตัวบน ถอดชิ้นส่วนด้านล้อแม่เหล็ก คลายโบเบอร์แปดยึดฝาครอบล้อแม่เหล็กโดยถอดในแนวทะแยงตัวละเศษหนึ่งส่วนสี่เกลียวแล้วถอดออก ถอดประเก็นและปลอกสลักสองตัว ใช้ตัวจับล้อแม่เหล็กจับล้อแม่เหล็กโดยให้ล็อกกับจุดตัดพาลเซอร์ดังภาพเพื่อป้องกันล้อแม่เหล็กเป็นรอย ถอดน็อตล้อแม่เหล็กและแหวนออก ใช้ตัวดูดล้อแม่เหล็กดูดล้อแม่เหล็กออก ถอดแผ่นยึดยางกดโซ่ราวลิ้น สังเกตมาร์คทิศทางประกอบที่โซ่ แล้วถอดโซ่ราวลิ้นออก ถอดสวิตช์ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ตัวนอก ถอดสวิตช์ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ตัวใน ถอดแยกเรือนเครื่องยนต์ ถอดโบยึดเรือนเครื่องยนต์ด้านซ้ายทีละเศษหนึ่งส่วนสี่เกลียวในแนวทะแยง ถอดโบยึดเรือนเครื่องยนต์ด้านขวาทีละเศษหนึ่งส่วนสี่เกลียว แยกเรือนเครื่องยนต์ออกจากกันโดยการยกเรือนเครื่องยนต์ด้านขวาขึ้น ถอดปลอกสลักสองตัว ถอดชุดเกียร์ ถอดแกนก้ามปูเปลี่ยนเกียร์ ห้ามใช้คีมจับ ถอดกระปุกเกียร์ ถอดก้ามปูเปลี่ยนเกียร์โดยให้สังเกตเครื่องหมายที่ก้ามปู ถอดเพลาขับและเพลาตามออกพร้อมกันทั้งชุด ถอดเพลาข้อเหวี่ยงออกจากเรือนเครื่องยนต์ ก่อนนำเครื่องยนต์ไปใช้กับเครื่องอัดไฮดรอลิกต้องแน่ใจว่าไม่มีปลอกสลักติดอยู่กับเรือนเครื่องยนต์ ใช้ปลอกรองเพลาประกอบเครื่องยนต์สวมเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยงเพื่ออัดเพลาข้อเหวี่ยงออกพร้อม balancer ค่อยๆอัดเพลาข้อเหวี่ยงออกและใช้มือประคองเพลาข้อเหวี่ยงไว้จากด้านล่างระวังอย่าให้ balancer งัดกับเพลาข้อเหวี่ยง ถอดลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบตัวดูดลูกปืนเข้ากับข้อเหวี่ยง ขันให้แน่นพอตึงมือ แล้วดูดลูกปืนออกระวังเฟือง balancer เสียหาย อัดลูกปืนออกจากเรือนเครื่องยนต์ด้านขวาโดยใช้ปลอกรองประกอบเครื่องยนต์ ถอดปั๊มน้ำ ยึดเพลาปั๊มน้ำแล้วถอดใบพัดปั๊มน้ำและแหวนรองออก ถอดเพลาปั๊มน้ำและเฟืองปั๊มน้ำออกจากฝาครอบเครื่องด้านขวา ถอดแยกปั๊มน้ำมันหล่อลื่น ใช้ไขควงแบนเล็กถอดคลิปล็อก ถอดแกนปั๊มน้ำมันเครื่องและเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่อง ถอดโบลและฝาครอบ ถอดโรเตอร์ปั๊มตัวในและตัวนอก การตรวจสอบชิ้นส่วน หลังจากเราทราบขั้นตอนการถอดเครื่องยนต์รุ่นโซนิกอย่างละเอียดแล้ว เราต้องทำการตรวจสอบชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ด้วย โดยเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ประกอบด้วย ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ไมโครมิเตอร์ขนาด ศูนย์ถึงยี่สิบห้า มิลลิเมตร ไมโครมิเตอร์ขนาด ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิเมตร ไมโครมิเตอร์ขนาด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร feeler gauge การเซตศูนย์ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ การเซตศูนย์ไมโครมิเตอร์ ต่อไปเรามาทำการตรวจสอบชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์กันครับ ตรวจสอบลูกปืนต่างๆต้องหมุนได้คล่องและไม่มีเสียงดัง ตรวจสอบสภาพทั่วไปกระเดื่องวาล์วต้องไม่มีรอยไหม้หรือการสึกหรอที่ผิดปกติ ตรวจสอบขนาดกระเดื่องวาล์วโดยใช้ดิจิตอลเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตรวจสอบสภาพทั่วไปแกนกระเดื่องวาล์วต้องไม่มีรอยไหม้และการสึกหรอที่ผิดปกติ ตรวจสอบขนาดแกนกระเดื่องวาล์วโดยใช้ไมโครมิเตอร์ ตรวจสอบขนาด